เหล่าพ่อมดที่เราได้รับชมกันในโลกภาพยนตร์หรือในหนังสือต่างๆ ล้วนได้สร้างความตื่นตาตื่นใจในความมหัศจรรย์ที่เหลือเชื่อเกินมนุษย์ธรรมดาอย่างเรากันอยู่ไม่น้อย ทว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ในอดีตก็ได้เคยมีเรื่องเล่าที่ถูกบันทึกไว้เกี่ยวกับบุคคลที่ถูกเรียกว่าพ่อมด ไม่ว่าจะเป็นจากในคัมภีร์ วรรณกรรม หรือบันทึกจากจารึกต่างๆ วันนี้ AbdulThaitube จึงขอนำเสนอ เจ็ด พ่อมดในตำนานจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันครับ หนึ่ง เมอร์ลิน เมอร์ลินเป็นที่รู้จักในฐานะที่ปรึกษาคนสำคัญของกษัตริย์อาเธอร์แห่งประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นนักเวทมนต์หรือพ่อมดที่มีอำนาจเป็นอย่างมาก และเป็นผู้ครอบครองดาบวิเศษ Excallibur ภาพของเมอร์ลินที่ได้รับการยอมรับถูกปรากฏขึ้นครั้งแรก โดยการเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์อูเทอร์ ผู้เป็นพ่อของกษัตริย์อาเธอร์ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก และยังเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการขนส่งหินสโตนเฮนจ์จากไอร์แลนด์มายังประเทศอังกฤษ แต่เรื่องราวของเมอร์ลินในภายหลังมักจะไปปรากฏอยู่ในงานเขียน วรรณกรรม และบทกวี ตามตำนานเล่าว่าเมอร์ลินเป็นผู้วางกำแพงเวทมนต์ล้อมรอบเกาะอังกฤษเพื่อคุ้มครองอาณาจักรอังกฤษปกป้องจากเหล่าผู้รุกรานจากอีกฟากพ้นทะเลและปีศาจร้าย สอง Apollonius of Tyana อพอลโลนิอุสแห่ง Tyana เป็นนักปรัชญาชาวกรีก ตามตำนานกล่าวว่าเขามีชีวิตอยู่ในยุคเดียวกันกับพระเยซู เขาสามารถพูดและเข้าใจได้ในทุกภาษา แม้แต่การพูดคุยกับเหล่าสรรพสัตว์ก็ตาม เขาสามารถล่วงรู้ความคิดและชะตากรรมของผู้คนได้ และยังมีความสามารถในการพูดโน้มน้าวผู้คนอีกด้วย ถึงแม้อพอลโลนิอุสจะมีฐานะร่ำรวย แต่เขาก็ยังช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วยการบริจาคทรัพย์สมบัติทั้งหมด เขาออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ โดยการใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือผู้คน ผลงานโดดเด่นของอพอลโลนิอุสก็คือการทำนายการเสียชีวิตของโดมิเทียน จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันได้อย่างถูกต้อง ตามตำนานได้บันทึกการมีชีวิตของอพอลโลนิอุสที่มีชีวิตได้เกือบร้อยปี และได้หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีการบันทึกการเสียชีวิตของเขาแบบชัดเจน สาม Simon Magus Simon Magus ชาวคริสเตียนที่มีชื่อปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิล โดยเขาได้อ้างว่าตัวเองนั้นได้ครอบครองพลังวิเศษที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศ และเดินทะลุวัตถุได้ จนทำให้เขาได้รับข้อกล่าวหาว่าเป็นปีศาจในร่างของมนุษย์ ในบท Acts of Apostle ในพระคัมภีร์ไบเบิลตามตำนานยังเล่าว่า ไซมอนมีพลังวิเศษที่สามารถสร้างมนุษย์จากความว่างเปล่าได้ ทำให้รูปปั้นมีชีวิตขึ้น และสามารถเรียกภูตผีปีศาจมาเป็นข้ารับใช้ได้ ถึงแม้จะมีพลังเวทมนต์ที่สูงส่งแต่ไซมอนก็เต็มไปด้วยความโลภในพลังอำนาจไม่จบสิ้นในบันทึกของนักบุญคลีเมนต์ได้กล่าวว่าไซมอนได้เดินทางไปยังกรุงโรมเพื่อที่จะก่อตั้งศาสนาใหม่โดยจะแต่งตั้งตนเองเป็นศาสดาแต่ก็ถูกขัดขวางโดยสาวกปีเตอร์ที่เกรงว่าการก่อตั้งศาสนาใหม่จะทำให้ชาวโรมเกิดความล่าช้าในการยอมรับศาสนาคริสต์ทางด้านกษัตริย์เนโรจึงได้จัดการประลองเวทมนต์ระหว่างทั้งสองขึ้นสุดท้ายไซมอนก็พ่ายแพ้และไม่ฟื้นคืนชีพในที่สุด สี่ โซโลมอน กษัตริย์โซโลมอนเป็นกษัตริย์พระองค์ที่สามแห่งอิสราเอลเชื่อกันว่าเป็นนักเวทมนต์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกโดยเรื่องราวของโซโลมอนได้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ฮีบรูโบราณคัมภีร์ไบเบิลฉบับพันธสัญญาเก่าและคัมภีร์อัลกุรอานของอิสลามในตำนานต่างๆยังได้กล่าวถึงการเข้าถึงพลังเหนือธรรมชาติเขาคือผู้ครอบครองแหวนวิเศษ Ring of Solomon จึงทำให้เขามีอำนาจเหนือปีศาจทั้งมวลซึ่งบนแหวนวิเศษได้ประทับตาสัญลักษณ์ที่ได้ทำการร่ายเวทมนต์เอาไว้ซึ่งเรียกว่าดาวแห่งดาวิด เมื่อโซโลมอนมีอำนาจเหนือปีศาจก็ได้นำมาเป็นบริวารให้กับตนเองและได้สั่งให้ปีศาจรับใช้ตนด้วยการนำก้อนหินและแม่น้ำในดินแดนที่ห่างไกลมาตกแต่งสวนรวมไปถึงการหาสัตว์ที่หายากต่างๆมาเป็นอาหารสำหรับเขาในบางตำนานนั้นยังกล่าวว่าปีศาจยังถูกใช้ให้สร้างวิหารต่างๆอีกมากมาย ห้า Abramelin Abramelin เป็นนักเวทมนต์ที่ทำหน้าที่สอนเวทมนต์คาถาพร้อมกับเป็นเจ้าของหนังสือ The Book of Abramelin ซึ่งเป็นหนังสือแนวทางสอนการใช้เวทมนต์โบราณที่เป็นเรื่องที่เล่าขานในตำนานของประเทศอียิปต์มาอย่างยาวนาน เขาเป็นผู้วิเศษที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายใกล้แม่น้ำไนล์โดยใช้ชีวิตแบบยึดถือหลักของการรับใช้ความกลัวซึ่งประกอบด้วยพิธีกรรมอันซับซ้อนเชื่อกันว่าอับราเมลินนั้นมีความสามารถที่จะปราบปีศาจให้กลายมาเป็นบริวารรับใช้เพื่อทำหน้าที่ต่างๆตามที่ผู้ใช้เวทมนต์ปรารถนาและยังมีพลังวิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการเหาะเหินหรือการล่องหนได้ ในการประกอบพิธีกรรมด้านเวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของเขายังประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางที่มีมนต์ขลังตะเกียงวิเศษและถ้อยคำคาถาวิเศษ หก Edward Kelley Edward Kelley เป็นนักเวทมนต์ชาวอังกฤษในยุคเรเนซองส์ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางของจิตวิญญาณเพื่อใช้ในการตัดสินความผิดทางอาญาเขาได้ทำงานร่วมกับดอกเตอร์จอห์นดีในการสืบสวนของเขาที่ได้รับการยอมรับกันว่าเขาสามารถเรียกเหล่าเทวดาและดวงวิญญาณให้มาสถิตที่ลูกบอลคริสตัลของเขาได้ โดยเขาทั้งสองได้อ้างว่าสามารถทำการติดต่อสื่อสารกับเหล่าเทวดาในระดับขั้นเทวทูตได้สำเร็จ โดยข้อความนั้นต้องผ่านการตีความหรือถอดรหัสเสียก่อน และเขายังกุมความลับของนักเล่นแร่แปรธาตุในการเปลี่ยนแปลงโลหะให้กลายเป็นทองคำได้อีกด้วย เจ็ด Cornelius Agrippa Cornelius Agrippa เขาเป็นนักเทววิทยา นักวิชาการด้านกฎหมาย และนักเขียนลึกลับชาวเยอรมัน ถึงแม้ผู้คนจะเรียกเขาว่าพ่อมด แต่ตัวเขาเองไม่เคยเรียกตัวเองว่าพ่อมด แต่ได้รับการรู้จักเป็นอย่างดีในฐานะของผู้ที่ปกป้องเหล่าแม่มด เนื่องจากเขายังเป็นนักสืบสวนด้านศาสนาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับอีกด้วย เขาได้ศึกษาศาสตร์เวทมนต์ต่างๆ จนกระทั่งนำไปสู่การเขียนผลงานที่เกี่ยวกับเวทมนต์ขึ้นเป็นของตัวเองแต่ในช่วงปลายคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากเขาได้เข้าร่วมกับคณะมนตรี และได้รับการแต่งตั้งขึ้นให้เป็นศาสตราจารย์ เขากลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าผิดปกติ จากนั้นเขาก็เดินทางไปทั่วยุโรป ก่อนที่จะปักหลักเป็นอาจารย์อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส เขาได้ริเริ่มจัดตั้งห้องปฏิบัติการเล่นแร่แปรธาตุ เขาสนใจมุ่งมั่นที่จะศึกษาภาษาฮีบรูที่มีมนต์ขลังและเทววิทยา ในระหว่างนั้นก็ได้มีข่าวลือว่าเขาได้ใช้เวทมนต์ในการรักษาตำแหน่งของตัวเขาเองไว้อย่างเหนียวแน่น และเชื่อกันว่าเขาได้ฝึกเวทมนต์เพื่อทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณของคนตาย